สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้ไม่อยู่กับผมกับเกม Roblox Map Anime Adventure X กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวนะผมลืมปรับกราฟิกทุกคน เป็นกราฟิกต่ำซะงั้นนะครับ นี่ปกติผมจะเปิดอย่างนี้ใช่ไหม นี่แหละ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับเราก็จะมาทำการเล่นซีรีส์กากไปเทพต่อที่เราแบบติดค้างกันไว้นะผมแล้วเปิดทำไมเปิดภาพมัน lag จังวะ ผมปิดก็ได้ครับ ปิดก็ได้ครับ lag เกิน นะแหลกมากโอ้ยแหลกอาจจะเป็นว่าผมไม่ได้เล่นนานแล้วเลยทุกคนนะ อ่ะ โอเคครับมาเรามาดูในส่วนของ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าตอนนี้ครับ เพิ่มเวลผมมีบ้างไหมนะเอ้ยมีวะนะผู้ชมครับ ผมจะยัดให้เอตกนะฮะยัดเข้าไปเลย จัดไป น่าอย่างน้อย นะโอเคเดี๋ยวเรา ไปดูที่ตู้แล้วกันทุกคน มาที่ตู้มีอะไรมาดูกันดีกว่า ตู้ข้างที่จะเกลือเลยนะ เนี่ยอันนี้ผมเล่นในอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะ on air หลังอัปเดตไปแล้วแหละผมว่า นะละมั้งนะเราใช้คำว่าละมั้งนะครับ นะครับผมอ่ะ แล้วก็ โอ้ยจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย มีอะไรที่ผมจะเล่นอีกปะ EP นี้ โอ้ย part ใหม่ด้วย อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมน่าจะเล่น story ให้หมดครบเลยนะเพราะว่าเอ้ามีสองเหรอเพิ่มมา story หนึ่ง นะโอเคมา ก็เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่เล่นสอง story จบเลยละกันนะน่าจะไม่เอา footage มาให้ดูนะเพราะว่ามันน่าจะ นานนะโอเคครับก็เดี๋ยวขอตัดไปเลยละกันนะครับผมขอตัดไปเลยนะ โอเค ตัดไปเลย โอเคครับผมก็หลังจากที่ผมได้ทำการไปลง story มานะตอนนี้เวลผมกลายเป็น40แล้วนะซึ่งตอนนี้ story ผมครบทุกด่านแล้วเว้ย เดี๋ยวให้ดู ปึ๊บเดินลงมา นี่เป็นยังไง ครบทุกด่านแล้วไอ้น้อง นี่เห็นไหม นะครับแล้วก็พวกนี้ก็สามารถลงได้แล้วหมดแล้วนะ เอ้ยไม่ได้จะลงอันนี้เลย ใจเย็นๆ นะครับตอนนี้อ่ะผมอยู่ในเซิร์ฟส่วนรวมนะทุกคน ไม่ใช่เซิร์ฟวีอยู่ดีมันพอมันลงเสร็จมันก็ว้ามาเซิร์ฟนี้เลยเมื่อกี้ผมได้ทำการกดรับไอ้นี้แล้วนะเวล40ได้ค้อนกับกุญแจแล้วก็เงินนะ เดี๋ยวเรามารับ quest กันก่อน ง่าย ได้อันนี้มานะเวลนี้ โอเคเรารับอันนี้ก่อนได้อะไรบ้างวะเนี่ยโอ้เยอะเลยนะฮะ อ่ะ ดูก่อน ก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย ไหนๆเราก็มี reroll แล้วเดี๋ยวไปสุ่มอุตะกันดีกว่า สุ่มอุตะสุ่มอุตะ อุตะอุตะ อุตะเนี่ยต้อง buff หัวใจเท่านั้น ไม่ออกเลยฮะ เกลือมากเลยอะ นะ โอเคเดี๋ยวผมทำการทำอันนี้แป๊บนึงนะทุกคน ใส่ ให้ ไม่ เดี๋ยวผมกดใหม่ โอเคใส่ไปอ๋อทำอยู่แล้วเหรอ มันทำแล้วเหรอวะทำตอนไหนวะผมจำไม่ได้เลย นะ ดูก่อนว่ากุญแจผมมีป่ะเนี่ย จะได้เอาเอ้ยมี15อันเว้ย มา ลองรีดูดีกว่าเผื่อจะได้แบบของดีไง อันนี้คือของเก่านะ มา ผมจะต้องรีให้ได้ โอ้ยแหลกแหลกแหลก รีให้ได้ของดีบ้างมา S ไม่เอา S อะขอ S เรียบร้อยหมด หมดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมแลก ในส่วนของตรงนี้มาก็ได้วะ มีทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ 3,000 เมื่อกี้เจอใครเปิดใหม่เฮ้ยเซิร์ฟนี้เซิร์ฟคนไทยอ่ะ เซิร์ฟนี้เซิร์ฟไทยเหรอเนี่ย มันเห็นอยู่นะเมื่อกี้เฮ้ยใช่จริงด้วยว่ะ เฮ้ยเซิร์ฟคนไทยเว้ย โอเคมาเรานอกเรื่องมานานแล้วทุกคน กลับเข้าสู่การทำคลิปต่อมี 3,000 กุญแจดอกละ50ได้กี่อันวะ20เหรอ30 60อันเลยนะครับ โอเคถือว่าเยอะใช้ได้อยู่ ใส่มาเลย โอเค มันต้องออกบ้างแล้ว S เนี่ย นะ buff นิ้วที่เอโตผมใส่ก็จะเป็น buff นี้นะ ให้ดูนี่บวกระยะกับ damage นะครับผม ไอตัวเนี่ย ดู stat กัน เดี๋ยวอิจิโกะน่าจะใกล้เดี๋ยวอิจิโกะน่าจะค่อยรีตอนที่แบบผมจะอีโวนะเอ้ยมาแล้วอันนึง สวย เอ้ย โอ้ยเกือบนะเอา stack แบบนี้ก่อนก็ได้ นะยังไงตอนอีโว S ลบมันก็ต้องเป็น S เอามันก็ต้องเป็น S ตัวเดียว แบบนี้ อ่ะเอา stack ประมาณนี้ก่อนนี้ครับ stack ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มเวลหน่อยดีกว่า ไหนๆก็ได้ของเพิ่มเวลมาแล้วนะครับ เพิ่มเวล นี่ไง เวล100เลยวะเนี่ยไม่ถึงเวล100ว่ะ อัพมาโอ้โหขาดนิดเดียว นะครับ ขาดแค่เดียว อันนี้เวล10ละโอเคทุกคนเดี๋ยวรู้สึกว่าอัปเดตใหม่มันจะมีโค้ดมาด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมขอทำการนะ ใส่โค้ดด้านหนึ่งนะเดี๋ยวขอตัดมาตอนใส่โค้ดเสร็จนะจะได้สุ่ม buff ให้อุตะต่อได้นะครับโอเค อ่ะโอเคทุกคนผมได้ใส่โค้ดทั้งหมด6โค้ดนะที่เกมมันได้แจกล่าสุดนะครับ170กิโลว่ะ เอาเรื่องมา คือถ้าอุตะไม่ออกกูถ้า buff หัวใจมันไม่ออกใส่อุตะกูก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ มา เอ้า ทุกคนนับจะบอกนะว่าเกม bug อะ นึงนะ เกม bug อะ เรียบร้อยทุกคนเกม bug เดี๋ยวผมขอออกเข้าใหม่ไปเลยทุกคนเกมมัน bug ว่ะ ผมบอกแล้วว่างานเนี้ย มันต้องมาเลยวะ ฮะ มานะ ใครดูคลิปนี้ก็พิมพ์สาธุ99รับรองทุกคนดวงดี มา เฮ้ย มันช้ามากเลยอะแต่ว่า บัฟดูขอแบบหัวใจอะไรเงี้ย หัวใจนะหัวใจ ผมจะใส่ให้กับอุตะอุตะมันเหมาะกับหัวใจนะ โอ้โหไม่ใช่ดีอันนี้มันปีก ไม่เอาเด้ มันจะออกไหมเนี่ย ไม่ออกเลยว่ะท่านผู้ชมครับ เป็นไปได้หรือวะ หัวใจออกมาแค่บัฟเดียวเองอะเอ้ยไม่ใช่บัฟ บัฟลุงออกมาแค่บัฟเดียวเอง และ 0.1 นี้ผมฮาเลยนะ อันนี้ฮาจริง มาอีกแล้วบัฟนี้ บัฟปีก จะรีทิ้งดีไหมอ่ะ รีทิ้งดีไหมอ่ะ ขอลองเสี่ยงหน่อยละกันนะ ไหนๆรีโลมันก็จะหมดแล้วนะเราก็ต้องไปให้สุด ไม่งั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆปึ๊บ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  ผมว่ามันเริ่มแปลกๆ มันเริ่มแปลกๆแล้ว โอ้ my god โอ้ my god อันเดียวปึ้งหัวใจมาเรียบร้อย เรียบร้อยครับ170กิโลกู ไม่ออกเลยครับผม โอ้แล้วผมบักเดินไม่ได้อีกอ่ะโอเคเดินได้ละ170กิโลไม่ออก so sad เลย ผมนี่ so sad เป็นปลากระป๋องเลย นะครับ so sad เป็นปลากระป๋องเลยว่ะทุกคน อ่ะทุกคนเมื่อกี้ที่ผมใส่โค้ดมันจะมีตั๋วใช่ป่ะวะ ตั๋วไอ้ด่านใหม่อ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะเห็นบอกว่าก็ค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูตั๋วใหม่ อยู่ไหนวะ ตั๋วใหม่ ฮะ อยู่ไหนวะ หาไม่เจอว่ะทุกคน ตามันเลอะเลือนนะครับผม อยู่ไหนวะ นี่ผมหาไม่เจอจริง เว้ยแต่เมื่อกี้ได้ประตูมาว่ะ เนี่ย ลงแล้วได้อะไรวะถ้าผมจำไม่ผิดได้ตัวละครนะ นี่ปะนี่ไงได้ตัวละคร นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอไปนั่งคิดสักแป๊บหนึ่งว่าจะหาอะไรทำก่อนนะทุกคนเดี๋ยวขอนั่งคิดแป๊บหนึ่ง นะผมจะคิดออกเดี๋ยวผมจะมาถ่ายใหม่ละกันนะครับขอนั่งคิดแป๊บ ที่ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองลงไอ้ด่านใหม่ดูนะครับผมถ้าลงไม่ผ่านก็น่าจะปิดคลิปทันทีนะเพราะว่าไม่มีอะไรทำ EP นี้ นะผม นี่ครับด่านใหม่เอาตั้งแต่ไทอหนึ่งก่อนนะ ถ้าผ่านก็คือโอเคเราจะไล่เก็บตัวละครใหม่ไปเลย นะครับผมมา ครับเดี๋ยวตัดไปในเกมเลยละกันนะครับผมเดี๋ยวขอตัดไปเลยนะโอเค โอเคครับผมก็ตอนนี้นะคือผมไปลงมาเมื่อกี้ไม่ผ่านครับ นะก็โอเคก็ EP นี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะเพราะว่า เนื่องจากผมก็ลงไม่ผ่านด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวขอไปเล่นล็อกๆให้ตัวเองมันเก่งก่อนเพราะว่า คือ ผมไม่ได้เล่นรหัสนี้นานแล้วนะครับคือไปเล่นรหัสหลักนู่น นะเพราะว่าคือฟาร์มรออัปเดตไงทุกคนนะครับผมอ่ะ แล้วก็ ในคลิปนี้นะครับคือผมอยากถามความคิดเห็นพวกคุณอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ Roblox เกี่ยวกับแบบนี้ก็ได้เพราะว่าตอนนี้คือผมเริ่มจะคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกแล้วนะครับคือมันเริ่มตันแล้วนะครับเอาง่ายๆนะครับหรืออยากให้ผมเล่นเกมอื่นก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้ใต้คลิป ของคลิปนี้นะผมโอเคครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืม subscribe และแชร์ด้วยแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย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  บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย